ฮัลโหล สวัสดีครับผม ก็กลับมาอยู่ใน MK Slot Unit นะครับผม ก็ยังอยู่ในค่ายบูปินนะครับผม มาลองเจนนี่หน่อย5 บาทก็ได้เว้ย ปั่นรัวไป รัวได้แค่นี้เหรอวะ มันมีโทโบไหม โอ้แจ็คพอตเต็มเลย กินแจ็คพอตเต็มเลยอะ ตามหาโบนัสนะครับผม นั่นแน่ ดันไม่ขึ้นแล้ววะยอดเงิน มันเข้าฟรีเกมแล้วมันไม่แตก วายเต็มเบยโอ้โหกล่องสมบัติ มาละไออาลาดิน สายกลางไป โอเคไม่มีโบนัส อะไรวะ นิซูรี่เหรอ มันตัวใหญ่เบลเลอร์เธอ ไปเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะขอตัวแพงนะ10ว่ะ เข้าท่าว่ะ เจนนี่มาช่วยมีฟีเจอร์ช่วยด้วยนะเกมนี้ดีเหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ แต่ที่เราต้องการคือฟรีเกม คลิกจนเมาส์จะแตกเลยแหละ ยังไม่ได้ลุ้นโบนัสสักรอบ ไอ้หอยเอ้ย เออได้ลุ้นละ หน่อยเหอะสักหน่อย ไหนล่ะ เงียบกิ๊บ ต้องรอจินนี่ช่วยแล้วว่าง อุ้ย200เลยเหรอ อะไรมั่งวะน่ะ วายเต็มเลยรู้แค่นี้ โบนัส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  โบนัสจ๋า เข้าเลย โอ้ยวายเต็มเลยแต่ได้วะ แถวหน้าไม่มีตัวเชื่อมเนาะ ยังไงสิ เฮ้ยมาตัวเดียวเองอะ ยี่จิ๊บ เฮ้ยไอ้ อาลาดินไม่ออกจากตะเกียงเลยอะออกมาหน่อยดิ ออกมาช่วยกันหน่อยมันไม่เข้าเนี่ยเห็นไหม ออกมาช่วยกันหน่อย มันไม่เข้าฟรีเกมเห็นไหมเนี่ย หายหมดนะ อยากปั้นขึ้นหน้าพันก็ยังดีวะ ไอ้วายหานี่มาทำไม โอ้โหหมวกเต็มเลย ได้ลุ้น 3-4 ครั้งแล้วเนี่ย สเปคบาร์บ้างนี่ โอ้ยไม่เข้านะนี่ ทำไมไม่เข้า ไออาลาดินมัน ไม่มาช่วยหรอวะไอจินนี่อ่ะ จินนี่ที่อยู่ในตะเกียงมาช่วยหน่อยเร็ว ตังค์จะหมดแล้ว มาหน่อย โหวายกว่าต้องเยอะ สุดท้ายแล้วครับทุกคน ผมพอดีกว่า เอาไม่ได้อีกที โอเค พอละ EP นี้ก็ EP สุดท้ายละ ปั้นไม่ขึ้นว่ะทุกคนผมกลัวมันดูดหมดนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นค่ายไหนที่มาปั้น อีกก็รอรับชมได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับผมเจอกันบ๊ายบายฝันดี